เจ้าครับ ต้องไปทางพุ่น
<coughs> ไปทางพุ่นบ่แม่
เข้าเส้นพุ่นได้หรอจ๊ะ
สบายดีเด้อจ้าสบายดีป้าลุงทุกคนเด้อ
เอานี่ก็ได้อยู่ดอก
มื้อนี้สิพากันไปหาเห็ดเด้อ
นี่อยู่
บ่ได้บ่หยังก็ลองเบิ่งก่อนเนาะแม่เนาะ
นี่
เข้าไปเบิ่งไปเลาะลิ้นซื่อๆ <laughs> บ่ได้แล้วก็ย่างออกมา เออ ไปเด้อ หอบมาหน่อยไปนำได้นี่ได้ ข้ามถนนหนทาง ระวังได้ใส่แตกได้ <laughs> ไปข้ามเด้อ โคตรแดดเลยสามโมงเลยได้นี่แดดแหละ ขนาดสี่โมงแดดมันยังบ่บดเนี่ย ให้รถไปเบิดก่อนจึงข้าม
นี่ตา ฉลอง
รถไปเบิดก่อน เบิ่งเบิ่งสลอ
มันมัน
<laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มัน
สลอแท้ๆนี่นางน้ำตาลน้ำไปน้ำทับเร็วๆมาหน่อยก็ห้องกิ๊ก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  อืม เอามาหน่อยมานำ บัดนี้เข้ามาใน โอ้ย ป่าลำไยปะลุงเอ้ย เบิกมาลำไยโคตรเยอะ ถ้าเกิดแห้งเป็นในแห้งหลาย ขามมากินโลด
ก็เอาให้ปวกแม่เอา
เอาอยู่นี่บ่
เออ
เยอะแยะเลยเป็นบ่
เออถ้ามันออกเลย
อืม ป่าลำไย กำลังเป็นหมากถ้ามันสุกหน่อยใหญ่ๆสิขามากินก่อน ต้นมะม่วงน้ำ ต้นมะขามพร้อม เยอะแยะเลยหุ่นนางน้ำตาลเพิ่น มาเลาะเบิ่งเพื่อ เพื่อมีก็เอาไปแกง พอได้ตามถ้วยสองถ้วย ถ้าบ่มีก็กลับออก มาเลาะป่าปลุงเอ้ย โอ้ยเย็นเด้ หมากอิหยังแม่สมๆนี่ หมากพี่เบื่อเออ ไปย่างไปยังมาฮอดอันมองสิได้จิ้มเฮ็ดซ้ำ <laughs> ว่า แนมหาเบิ่งก่อนเด้อปะลุงเด้อ อ่ะ เข้ามาทางในนี่ป่ามะม่วง
มันเบิดมะม่วงนี่
หมูหอมๆมาเถอะ
มะม่วงกูเต็มอยู่ มามันมันจะเอามะม่วงมันมัน
มะม่วงชุกแท้แน่นอนโพน นั่นมาหาเฮ็ดไปแต่บักม่วง
โอ้
ม่วงสุก
นี่กินได้อัน
มามามา กินได้กินได้มา
เอาจุกน้ำมึงถือมันยังก็ไปใส่กับตะกร้ารถ ให้มันหนักไปใส่ตะกร้ารถไว้
อ่าอ่า ตอนนี้ได้สันหนาวบ่
เนอะ
หนาวบ่หน่อยนะ
กินได้อยู่ลูกกระเบื้องหนึ่ง
เฮ้ยนางขี้ดื้อ เอามาหน่อยมานำ
เอาไปไว้อยู่พุ่นน้ำฮะ
อืมอืม ไม่หอมตัวจะหวานนะ ฝนตกและแห้งหลาย
นี่
หอยหอมนะมันหมักอยู่นำสุ่มๆสุ่มๆแล้วก็หมักอยู่แถวหกหกดอก แต่อีกแหละเนาะได้แต่หมักม่วงบ่ได้ได้แค่เฮ็ดตัวนี้ บรรยากาศดีขนาดเลยปะเลยลมเย็นพัดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด จ้าอีจ้าอีนี่แหละมาหาเห็ดน้ำบ่ มาเบิ่งน้องเบิ่งน้องบ่ นี่แหละมาหาเห็ดน้ำบ่อันนี้หือเฮ้ยยุงยุงยุง มาหาเห็ดน้ำตัวไปสกัดไปน้ำตัว โอ้ย
ม่วงมันเลย
มาบ่บ่ได้หมานเห็ดมามาหมานหมักม่วง
อ้าว
มาหมานมะม่วงอยู่ป่าอยู่ดง ได้หลายบ่ม่วงเจ้า
มันยาวแล้วมะม่วงมันเลย
เยอะแยะอะไร
อืม
นั่นแหละพอเอากระสอบมา
มันแน่นไปผ่าออก
เอาหู เอาหูแบบนี้ก็เอากระสอบมา
โอ้อีอันนี้
มะม่วงมันอีกบาทนี่
มะม่วงมันได้มะม่วงเขียวลำๆมันเนี่ยได้
บ่
เออมันเลย เดี๋ยวมันจะเอาใช่ป่ะ
ฮะ
ใส่ตัวไหน
มะม่วงเขียวลำๆเนี่ยมะม่วงมันได้
อันนี้เห็นหยังอีกแล้วเนาะ กินมะม่วงอีกแล้ว
เออ
มามานมะม่วงบ่ได้มามานเฮ็ดได้เลย หึ
ยินกินมะม่วงนะห้องห้องแตกตายเลยจ้ะ
อืมท้องแตกตายเลย
อืมมาหน่อยก็ได้
ปาด
บ่อยพอกินก็พอได้แล้วพอจะกินมะม่วง
กินมะม่วง
เฮ้
เอ้ย
ปวดไปเบิ่งต้นทางนั้น
มามานมะม่วงปะลุงเอ้ย
ต้นข้างใน โอ้โอ้
เอาสำหรับคลิปนี้คิงก็ขอลาไปก่อนแล้วจ้ะ
มาเบิ่งข้างใน
ถ้าได้พ่อเฮ็ดแล้วก็คิงก็สิถ่ายให้ใหม่เบิ่งแต่ตอนนี้มามานมะม่วงก่อน ไปก่อนนะจ้า บาย